สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูธัญชนกช่วยแก้วค่ะ สาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องตัวกลางของแสงนะคะ คำว่าตัวกลางของแสงก็คือวัตถุที่กั้นทางเดินของแสงนะคะ เราจะมองเห็นแสงชัดหรือไม่ชัดก็ขึ้นอยู่กับวัตถุที่มากั้นนะคะ วัตถุที่มากั้นทางเดินของแสงเราแบ่งได้สามกลุ่มนะคะ หรือว่าสามชนิดสามพวกนะคะ อันแรกก็คือตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งใสนี่แสงจะผ่านได้เยอะผ่านได้มากนะคะ หรือว่าผ่านได้หมดเลยนะคะ เรามองเห็นทะลุโปร่งไปเลยนะคะ อ่าอย่างเช่น แก้วใส พลาสติกใส อากาศ และก็น้ำเป็นต้นนะคะ คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูด้วยนะคะ กระจกใสนะคะ แก้วน้ำใสๆนี่แสงผ่านได้หมดเลยนะคะ พลาสติกใสที่นักเรียนเอามาทำเป็นปกนะคะ อันนี้คือแสงผ่านได้ดีผ่านได้มากเลยนะคะ นี่คือชนิดที่หนึ่งนะคะ เราเรียกว่าตัวกลางโปร่งใส ต่อไปอันที่สองนะคะ เรามาดูอันที่สองกัน อันที่สองก็คือตัวตัวกลางโปร่งแสง ตัวกลางโปร่งแสงนี่แสงจะผ่านได้บ้างบางส่วนนะคะ ผ่านได้ไม่หมดเลยนะคะ อย่างเช่น กระจกที่ติดฟิล์มกรองแสงนะคะ เวลานักเรียนไปนั่งในรถยนต์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ติดฟิล์มกรองแสงเราจะร้อนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องติดฟิล์มกรองแสงให้แสงผ่านได้บ้างนะคะ แต่ผ่านได้ไม่หมด กระจก สีชาๆนะคะ พลาสติกฝ้าหรือว่าผ้าบางๆ พวกหมอกพวกควันเนี้ยแสงจะผ่านได้บ้างบางส่วนนะคะ แว่นกันแดดนะรู้จักใช่ไหมคะ แสงผ่านได้บ้างนะคะ แต่ผ่านได้ไม่หมด นี่คือตัวชนิดที่สองเรียกว่าตัวกลางโปร่งแสงนะคะ ต่อไปอันที่สามนะคะ นี่แสงผ่านไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ ตัวกลางทึบแสงหรือว่าวัตถุทึบแสงนะคะ จะเป็นวัตถุที่หนาๆนะคะ แสงผ่านไม่ได้ อย่างเช่น ไม้หนาๆ แผ่นเหล็กปูนหรือว่าหินผนังบ้าน หลังคาบ้านนะคะ พวกนี้แสงจะผ่านไม่ได้นะคะ เมื่อแสงผ่านไม่ได้ก็จะเกิดเงาขึ้นมานะคะ อันนี้คือตัวกลางทึบแสงหรือว่าวัตถุทึบแสงนะคะ ตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดู เพราะฉะนั้นตัวกลางของแสงเราแบ่งได้เป็นสามกลุ่มนะคะ ดูตัวอย่างอันนี้ครูแยกมาเรียบร้อยเลยนะคะ มีสามพวกสามประเภทนะคะ อันแรกก็คือตัวกลางโปร่งใส ส่องไปยังวัตถุชิ้นนั้นก็แสงผ่านได้เรียบ ผ่านได้หมดนะคะ อันที่สองก็คือตัวกลางโปร่งแสง แสงผ่านได้บ้างบางส่วนนะคะ ดูในภาพประกอบเลยนะคะ อันที่สามก็คือวัตถุทึบแสง อันนี้แสงผ่านไม่ได้เลยนะคะ ทำให้เกิดเงาขึ้นมานะคะ เมื่อนักเรียนชมคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็จะมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ ใบงานของคุณครูก็จะมีอยู่สองตอนนะคะ ตอนที่หนึ่งนักเรียนดูนะคะ ตอนที่หนึ่งก็นักเรียนเติมความหมายมีอยู่ทั้งหมดห้าข้อนะคะ ตัวกลางหมายถึงอะไร ข้อที่สองวัตถุที่ยอมให้แสงผ่านได้มาก หรือว่าเกือบหมดหรือว่าผ่านได้เยอะนะคะ เราเรียกว่าอะไรนะคะ ข้อที่สามวัตถุที่ยอมให้แสงผ่านได้บ้างบางส่วนนะคะ มองให้เรามองเห็นเป็นลางๆนะคะ เราเรียกว่าอะไร แล้วข้อที่สี่นะคะ มีข้อห้าทั้งหมด ต่อไปตอนที่สองนะคะ นักเรียนดูตอนที่สอง อ่าให้นักเรียนอ่าครูมีตัวอย่าง ตัวกลางของแสงมาสิบเอ็ดข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งเป็นตัวอย่าง ให้นักเรียน เติมข้างหลังต่อไปว่าเป็นตัวกลางชนิดไหนนะคะ เวลานักเรียนเขียนนักเรียนเขียนให้เต็มนะคะ ตามตัวอย่างที่คุณครูให้มานะคะ ไม่ใช่เขียนว่าโปร่งใสโปร่งแสงนักเรียนมีคำว่าตัวกลางด้วยนะคะนำหน้าด้วย แล้วอย่าลืมเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ เขียนด้วยปากกานะคะ อ่าป .สี่ แล้วต้องเขียนด้วยปากกานะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ตั้งใจทำแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจก็กลับไปดูในใบความรู้ข้างหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ